สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูจังหวัดที่มีแรงงานต่างด้าวมากที่สุดในประเทศไทย 5 อันดับนะครับ คุณคิดว่าเป็นจังหวัดไหนหรอ ลองคอมเมนต์กันดูนะครับ ข้อมูลณเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 นะครับ แรงงานต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตทำงานทั่วราชอาณาจักรมีจำนวนทั้งสิ้น 2,526,275 คนนะครับ อันนี้ยังไม่รวมพวกที่ลักลอบเข้ามาอย่างผิดกฎหมายนะครับ มาเริ่มกันเลย อันดับที่ 5 อยู่ไม่ไกลกรุงเทพนะครับ นั่นคือจังหวัดปทุมธานี มีแรงงานต่างด้าวถูกกฎหมายทั้งสิ้น 134,389 คนนะครับ จังหวัดปทุมเป็นหนึ่งจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ปริมณฑลนะครับ อันดับที่ 4 จังหวัดชลบุรี มีแรงงานต่างด้าวถูกกฎหมายทั้งสิ้น 158,574 คนนะครับ โดยประมาณนะครับ จังหวัดชลบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกของประเทศไทยนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายตั้งอยู่ที่ชลบุรีนะครับ อันดับที่ 3 จังหวัดสมุทรปราการ มีแรงงานต่างด้าวถูกกฎหมายทั้งสิ้น 161,745 คนนะครับ เป็นจังหวัดที่มีนิคมอุตสาหกรรมจำนวนมากเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยนะครับ อันดับที่ 2 จังหวัดสมุทรสาครนะครับ มีแรงงานต่างด้าวถูกกฎหมายทั้งสิ้น 239,752 คนนะครับ จังหวัดสมุทรสาครเรียกได้ว่ามีแรงงานต่างด้าวเยอะมาก เมื่อเทียบกับประชากรไทยที่อาศัยอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครประมาณ 549,877 คนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจากสำนักทะเบียนกลางนะครับ พ.ศ. 2563 นะครับ และมาถึงอันดับที่ 1 ที่มีแรงงานต่างด้าวถูกกฎหมายมากที่สุด นั่นคือกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นเมืองหลวงนั่นเอง กรุงเทพมหานครมีแรงงานต่างด้าวถูกกฎหมายทั้งสิ้น 589,419 คนนะครับ กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย เป็นเมืองเศรษฐกิจของประเทศ มีแรงงานต่างด้าวเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเมืองแห่งเศรษฐกิจเลยทีเดียว และนี่ก็คือ 5 อันดับจังหวัดที่มีแรงงานต่างด้าวมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ ยังไม่รวมแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบมาอย่างผิดกฎหมายนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ